สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guitar Gaty นะคะ ก็คือ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์กันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะ แล้วก็เราอ่ะนัดรุ่นพี่ไว้ตอน 10 โมงหมายถึงเจอกัน 10 โมงแต่ตอนเนี้ย 10 โมงคือยังรอรถไฟฟ้าอยู่เลยอ่ะทุกคน เพราะนั่นแหละก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนเจอรุ่นพี่นะคะ
Fantastic.
เราจะไปสถานีจตุจักรนะคะ อุ้ยรถไฟมายัง อ๋อยังไม่มา
ยังไม่มา
แต่ว่าตอนนี้เราอายมากเลยทุกคนมองเราไปหมดเลย ทุกคนคิดว่าเราเป็นประหลาดอะไรมึงสองคนคุยอะไรกันกล้องอยู่
ก็คือตอนนี้นะ อ่ะเธอเล่าว่าเนี่ยคือการเจอกันครั้งแรกจริงไหม
ใช่ นี่คือการครั้งแรกแต่รู้จักกันมาเป็นปีแล้วนะ เป็นปีแล้วนะ แต่เจอกันครั้งแรกไง
งงมากไม่เคยเจอกันเลยแบบว่าแบบคุยกันทุกวัน
เออ แต่ว่าเมื่อกี้พีคสุดคือกำลังขึ้นกระบวนรถปุ๊บโบกี้เดียวกันกับกีตาร์นั่งอยู่พอดีเลย ไม่ต้องหาเลย
นี่แหละเขาเรียกว่าพรหมลิขิต
ผมลิขิตเออ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไหน
เจอกันที่
ที่เรา
วาไปไหนดี
จะไปโมค่าก่อน
โมกาเออ Moca museum
แต่ว่าโมก้าเขาไม่ให้ถ่ายแต่ว่าเราเอารูปมาอวดแทนละกันเดี๋ยวถึงแล้วจะถ่ายให้ดูนิดนึง
เออ บ๊ายบาย
นี่ทุกคนเรากำลังไปโมก้าซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน
แต่ว่าคุณโรนขับรู้ทางนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่หลงใช่ไหม
อ่ะ ใช่ก็ได้
เออ
<laughs> ไม่รู้
มันก็ไม่หลงหรอก ดีมาก
ก็คือ เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าพี่วุ้นจะได้เปลี่ยนชุดที่ไหน ยังเป็นสาวนะสาว
ดูนะคะกระโปรงยาวมาก
ก็คือเห็นตาตุ่มแล้วทุกคน
เดี๋ยวจะแปะรูปให้ มีรูปด้วยกีตาร์รูปแบบยาวถึงตะตุ่มจริงๆ
ทุกคนเดี๋ยวแปะรูปกระโปรงยาวตาตุ่มของพี่วุ้นให้ทุกคนดูนะ
โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะตัดภาพไว้ที่ตอนได้เปลี่ยนชุด กันเลย
ทุกคนเราถึงโมก้าแล้วนะตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงทางเดินจอดรถเรากำลังจะขึ้นไปข้างหน้าเพื่อที่จะเข้าพิพิธภัณฑ์แต่ว่าตอนนี้เรา
ซื้อบัตรแล้ว ไปค่ะทุกคนไปกัน
ไปกันค่ะไป
ทุกคนเราลืมถ่ายเราไปเกษตรแฟร์แต่ว่า เราตอนนี้อยู่ เซ็นทรัลลาดพร้าวก็คือเอามากินข้าวคนเดียวเราแยกกับฟิวเรานะทุกคนตอนนี้คือเราเหงามากเรากินข้าวคนเดียวอ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราสั่งอะไรมากินตอนนี้ นั่งกินอยู่ร้านโชนัน ค่ะ ใช่ไหมใช่อยู่ร้านโชนันนะทุกคนเราขอไปกินข้าวก่อนนะแต่เข้ามาแล้วก็ให้ดูนะคะว่าเราสั่งอะไรมา ทุกคนอันนี้คืออาหารที่เราสั่งมาเป็นข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็นครับผม น่ากินมากๆเลยดูไข่ออนเซ็น ชีวิตคนเหงาเราก็ต้องนั่งกินข้าวคนเดียวนะทุกคน มันอร่อยมากเลยแต่ว่า มันแอบเค็มไปนิดนึง อร่อยดีอร่อยดี ขอไปกินข้าวก่อนนะ ทุกคนคะเราลืมถ่ายปิดคลิป งั้นเราขอปิดคลิปไว้ด้วยรูปถ่ายที่เราถ่ายกันที่ Moca museum นะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนก็รอติดตามกันได้เลย คลิปหน้าจะไม่ลืมปิดคลิปแล้วนะ